สปีชีส์มนุษย์จำพวกหนึ่งที่ร่างกายเชื่อมต่อกลับคืนมาได้ไม่ว่าจะหลุดแยกออกจากกันก็ตามแขนขาหักอย่างไรก็ไม่ตายเสียเลือดเนื้ออย่างไรร่างกายก็ซ่อมแซมกลับมาได้ทุกครั้งมันพวกนั้นได้คำนิยามว่า Connect สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับ เอฟ บี The Series กับเรื่อง Connect ตอนที่หนึ่งหากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้งแฟนเพจ Facebook และ Instagram เปิดเรื่องราวมาที่ฮาดงซูหนุ่มหล่อผู้ชื่นชอบในดนตรีค่ำคืนนี้จันทร์สว่างแต่ใจเขาดูอ้างว้างทำเพลงอย่างมีความสุขจ้องมองแสงจันทร์ท่ามกลางความมืดของเมืองใหญ่เขาเดินเตร่ไปด้วยบรรยากาศที่ราบรื่นแต่แล้วความสุนทรีนั้นกลับเลือนหายไปพร้อมกับรถตู้ที่มาจอดเคียงข้างชายผู้หนึ่งโผล่มาพร้อมกับขวานตรงหน้าและเชยชมว่าแกตาสวยดีนี่หว่าดงซูก็งงมันก็ถามต่อว่าสายดีหรือเปล่าวะดงซูรู้เลยว่าไอ้นี่มันต้องอันตรายเพราะมันมาพร้อมขวานซึ่งก็เป็นดังว่ามันได้จับตัวเขาถึงแม้ดงซูพยายามต่อสู้แต่มันไม่ได้มาคนเดียวหมาหมู่ทำให้เขาแพ้พ่ายประโยคสุดท้ายที่เขาได้ยินคือฝันดีไอ้น้องหลังจากนั้นฮาดงซูถูกลากตัวมาอย่างที่หนึ่งที่เป็นเตียงคล้ายกับห้องแพทย์ซึ่งนั่นก็เป็นห้องผ่าตัดดงซูโดนวายยางสลบกับหมอเถื่อนที่ต้องการร่างกายเขาหมอได้จัดเตรียมอุปกรณ์หลังจากที่วางยาสวมถุงมือพร้อมมีดผ่าตัดค่อยๆกรีดเลือดเนื้อของดงซูอย่างเชื่องช้าเพื่อผ่าเอาอวัยวะด้านในครีมตัดเหล็กใช้เลาะกระดูกซี่โครงหั่นเป็นท่อนๆแต่ทว่าดงซูกลับยังเห็นภาพเบื้องหน้าทั้งที่ตอนนี้ดวงตาของเขากำลังโดนควักออกไปถึงแม้มันจะเลือนลางแต่เขาก็จำเหตุการณ์ได้แม่นก่อนที่ร่างกายของเขาจะโดนแยกส่วนคุณหมอทำภารกิจเสร็จสิ้นหมอเถื่อนผู้นี้เอาดงซูแยกส่วนไปทิ้งที่กองขยะโดยที่หารู้ไหมว่าดงซูอย่างสามารถคลืบคลานและมาจากการคุณหมอโชคดีที่นั่นเป็นเพียงความฝันของหมอเถื่อนเท่านั้นแต่เขาก็รู้ดีว่าสิ่งที่เขาเจอหรือว่าจะเป็น Connect ตัดภาพมาที่ห้องมืดใจกลางเมืองมีคนคนหนึ่งกำลังเขียนคอลัมน์เกี่ยวกับตำนานเมืองที่มีชื่อว่า Connect บ้างไหมฉันขุดคุยเรื่องราวตามที่ต่างๆเพื่อเป็นข้อมูลในการเขียนนิยายออนไลน์ของตัวเองอยู่ใครทราบก็ช่วยบอกมาที่ซึ่งเขาผู้นั้นก็ยังไม่เปิดเผยตัวณตอนนี้ถ้ามีข้อมูลก็แบ่งกันด้วยล่ะซึ่งในเช้าวันต่อมาณกลางเมืองที่รกร้างแห่งนี้ผู้คนก็ได้มาลายล้อมกับสิ่งที่ประหลาดตาชาวบ้านมุงกับสิ่งสวยงามที่โดนประดับประดาราวกับว่านี่คืองานศิลป์รูปปั้นหญิงสาวคนหนึ่งที่มีดอกกุหลาบงอกเงยออกมาจากร่างกายราวกับว่าดอกกุหลาบสีแดงได้กลืนกินโลหิตเข้าไปทำให้มันงดงามเช่นนี้ผู้คนที่มาลายล้อมกลับมีหญิงสาวคนหนึ่งได้สังเกตเห็นว่าตรงข้อกระดูกแขนที่รากกุหลาบปักลึกมันมีเนื้อเยื่อกำลังขยับตรงเล็บก็มีโลหิตไหลออกมาหนึ่งหยดสองหยดและมากมายก่ายกองเกินกว่าจะนับไหว ความสวยงามที่น่าสยอง รูปปั้นสรีระที่แสนสวยงามกำลังร่ำน้ำตาด้วยความเจ็บปวดไม่นานตำรวจก็ทราบเรื่องนี้เลยมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนำทัพมาโดยสายสุบชเวทำให้รู้ว่ารูปปั้นที่แสนสวยงามนี้มันได้แลกมาด้วยชีวิตคนเพราะมันไม่ใช่รูปปั้นแต่กลับเป็นคนที่โดนเลาะหนังเลาะกระดูกและเอาดอกกุหลาบมาปักทำกลางนักข่าวและชาวบ้านมากมายก็มีชายคนหนึ่งเข้ามาตรวจสอบนั่นคือฮาดงซูตัวหลักที่เหลือดวงตาเพียงแค่ข้างเดียวและรูปปั้นที่ว่าก็โดนเคลื่อนย้ายมายังสถาบันนิติวิทยาศาสตร์แห่งชาติเพื่อตรวจสอบว่าใครเป็นคนลงมือเมื่อส่องเบิงดูนานๆก็ทำให้เห็นรอยสลักบนร่างกายมันเหมือนเพิ่งเกิดได้ไม่นานมานี้ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากเสียชีวิตซึ่งดูดีๆมันคลับคล้ายกับคลากับตัว พี และตัว แอล ตำรวจเลยต้องสงสัยว่านี่อาจจะเป็นลายเซ็นฆาตกรมันลงนามเอาไว้เหมือนเวลาที่จิตรกรวาดภาพเสร็จจะเซ็นชื่อตรงมุมภาพมันตรีตาลายมือชื่อของตัวเองโดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายราวกับว่ารูปปั้นนี้เป็นงานศิลป์ของมันเรียกได้ว่าเป็นไอวิปริตที่ฆ่าคนตายและเลียนแบบศิลปินตัดภาพมาที่ฮาดงซูที่เหลือดวงตาเพียงแค่ข้างเดียวเขาปกปิดดวงตาข้างขวาเอาไว้พยายามสงบจิตสงบใจในบ้านเมืองที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความกลาหลเขาอยู่อย่างเรียบง่ายมีกีตาร์คู่ใจเสียงดนตรีทำให้เขาสงบลงได้แต่แล้วกลับมีเสียงหวอรถพยาบาลมาแทรกเขาเลยสงสัยว่าคราวนี้มาส่งใครเสียงนั่นก่อกวนสมาธิของเขาแต่เขาก็กลับมาดีดกีตาร์ต่อแต่ทว่าจู่ๆเขาเกิดรู้สึกปวดตาขึ้นมาตาข้างขวาที่เขาไม่มีอยู่ก่อนที่ภาพทับซ้อนจะปรากฏขึ้นมาในหัวเขาปิดตาข้างซ้ายเพื่อโฟกัสตาข้างขวาตาที่เขาไม่มีอยู่เขาเห็นห้องที่เขาไม่รู้จักกับสมุดโน้ตที่เขียนว่า พี แอล บนโต๊ะที่มีทั้งภาพวาดสีน้ำมันและอุปกรณ์การผ่าตัดไม่แน่ใจว่าเป็นโต๊ะทำงานของหมอหรือศิลปินกันแน่นี่เป็นครั้งแรกที่ภาพทับซ้อนเกิดขึ้นดงซูพยายามจ้องมองสภาพแวดล้อมเพื่อตรวจดูว่าดวงตาของเขาอยู่ไหนคนที่ใช้มันอยู่กำลังพิมพ์หน้าจอศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับดาราศาสตร์หรือจากราศีอะไรทำนองนั้นมีอุปกรณ์มากมายเรียงรายอยู่บนโต๊ะผู้ใช้ดวงตาดงซูกำลังเดินอยู่ในห้องซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนและคนที่ว่านั้นก็ได้หยิบยาหยอดตาขึ้นมาหยอดมาที่ดวงตาข้างขวาทำให้ภาพทับซ้อนนั้นเลือนหายไปดงซูต้องรู้ให้ได้ว่าตาขวาของเขาอยู่ไหนแล้วใครเป็นคนที่ใช้มันดงซูยังจำได้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ตอนที่เขาโดนผ่าตัดถึงแม้จะโดนควักลูกตาเขายังมองเห็นหมอเถื่อนคนนั้นที่พยายามลัดเลาะกระดูกของเขาถึงแม้ร่างกายของเขาจะบาดเจ็บแต่ก็สามารถสมานได้อย่างรวดเร็วหมอเถื่อนยังไม่เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในร่างกายตอนที่กำลังผ่าตัดและมีสายโทรมาทำให้หมอเถื่อนต้องไปรับสายในจังหวะนั้นร่างกายของฮาดงซู ได้คืนสภาพตนปะติดปะต่อชิ้นส่วนทั้งกระดูกเนื้อและหนังราวกับว่านี่คือปาฏิหาริย์เพราะแท้จริงแล้วฮาดงซูไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาจะเรียกพลังพิเศษหรือเอเลี่ยนก็ไม่เต็มปากฮาดงซูมองหาดวงตาของตนในความสลึมสลือเขาได้ใช้มือจับลูกตาข้างหนึ่งขึ้นมาดึงเข้ามาใกล้ใบหน้าจนมันสามารถต่อติดดังเดิมหมอเถื่อนได้เห็นการต่อร่างในครั้งนี้ก็เกิดหวาดกลัวและเรียกให้ลูกน้องที่อยู่ด้านนอกออกมาฮาดงซูทำอะไรไม่ถูกในสภาพเปลือยกายแบบนี้แถมยังมีหมอที่เห็นการคืนร่างของเขาเขาต้องโดนจับตัวอีกแน่ถ้ามีลูกน้องมาเสริมต้องเป็นอันตรายดงซูเลยกระโดดหนีผ่านหน้าต่างโดยไม่ทันได้หยิบลูกตาข้างขวาเมื่อคิดทบทวนหรือว่าฉันจะเห็นในสิ่งที่คนคนนั้นเห็นเหรอเจ้าของดวงตาคนใหม่แค่คิดก็ปวดหัวเรื่องนี้ต้องลำบากแน่ฮาดงซูนั้นเครียดจัดจนบอกอะไรไม่ถูกถึงแม้บนท้องฟ้ายามวิกาลจะมีพลุสว่างไสวให้เขาได้เชยชมแต่นั่นก็ไม่อาจทำให้เขาสบายใจขึ้นได้ตัดภาพมาที่หน่วยสืบสวนตอนนี้ตำรวจกำลังทำคดีเรื่องรูปปั้นเพราะมันเริ่มบานปลายไม่ได้มีเหยื่อแค่คนเดียวรายแรกรูปปั้นหญิงสาวชื่อว่าคิมฮเยมีอายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยรายที่สองพักยงซอกอายุ สามสิบสาม อาชีพเทรนเนอร์ฟิตเนสซึ่งทั้งสองนั้นไม่ได้มีความเกี่ยวข้องต่อกันเลยไม่มีความเชื่อมโยงมันจัดการกับศพได้เนียนกริบและเอาไปดองไว้และเอาเรซินเคลือบไว้อีกชั้นสร้างรอยแผลเอาไว้บนเนื้อจงใจปล่อยให้เลือดไหลย้อยไม่รู้เป็นความตั้งใจหรือทำพลาดกันแน่นักสืบชเวก็ได้แต่งงลูกน้องในที่ทำงานก็แซวว่าหัวหน้าไม่มีอาการอะไรบ้างหรอเลือดกำเดาอะไหลหรือยังน้องฝึกงานก็สงสัยว่าเลือดกำเดาของนักสืบชเวเกี่ยวอะไรกับคดีรุ่นพี่เลยชี้แจงเพราะว่าถ้าเจอเบาะแสที่เขาคิดว่าเออนี่แหละมันต้องใช่เลือดกำเดาของหัวหน้าจะไหลพอดีญาติของลูกพี่เป็นร่างทรงชื่อดังเลยล่ะญาติหลายคนก็เป็นเหมือนกันทำให้ลูกพี่มีเซนส์เวลาเจอข้อมูลอะไรที่คิดว่าใช่มันก็จะไหลหัวหน้าก็ด่าลูกน้องว่าสนุกนักหรือไงที่ทำให้หัวหน้าเป็นตัวตลกในที่ทำงานเนี่ยไปขอผลวิเคราะห์ส่วนประกอบเรซินที่คนร้ายใช้เคลือบสดจากกองพิสูจน์หลักฐานมาสืบเส้นทางซื้อขายให้ละเอียดเลยล่ะแยกย้ายกันทำงานนักสืบชเวได้สั่งการลูกน้องอย่างตั้งมั่นตัดภาพมาที่ฮาดงซูวันนี้เขาก็มาทำงานในสภาพที่มีดวงตาแค่ดวงเดียวเขาอยู่ที่โรงเก็บขยะพยายามหาของที่ใช้ได้ซ่อมแซมบ้างเพื่อแลกกับเงินเป็นอาชีพที่แสนธรรมดาซึ่งในที่ทำงานคุณนายก็บ่นว่าลุงไม่กลับมาสักทีหายไปตั้งหลายวันไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไงบ้างบอกให้กลับมาไวๆแต่นี่ก็ยังไม่โผล่มาเลยฮาดงซูเลยอาสากับคุณป้าว่าเดี๋ยวจะไปตามหาคุณลุงให้เพราะอย่างน้อยๆคุณลุงก็เป็นคนรู้จักในที่ทำงานและด้วยความบังเอิญดงซูหาได้ไม่นานก็เจอว่าคุณลุงกำลังโดนวัยรุ่นรังแกโดนรีดไถอยู่เขาทนเห็นคุณลุงไม่ไหวเลยเข้าไปช่วยเหลือแน่นอนว่าการที่เข้าไปเป็นฮีโร่ในสถานการณ์นี้ ไม่ต่างอะไรกับการเอาหน้าไปรับตีนทำให้เขาโดนรุมกระทืบซึ่งดงซูก็ไม่คิดต่อสู้พวกมันมันหมาหมู่ยำเขาจนเละแถมยังมีมีดอีกด้วยดงซูพยายามเก็บความแค้นไว้ในใจเขาโกรธและโกรธมากๆไม่คิดจะถอยมาสู้กันให้ตายกันข้างหนึ่งเลยวัยรุ่นคนนั้นก็พยายามข่มขู่เขาด้วยมีดแต่ดงซูก็ไม่ขยับจนมันได้ฟาดมีดลงมาใส่ใบหูของเขาซึ่งไอเด็กพวกนี้ก็ตกใจว่าทำไมแกไม่หลบวะดงซูไม่มีอาการเจ็บปวดแม้แต่น้อยทั้งทั้งที่หูขาดเขาไม่กระดิกกระเดี่ยวและการที่ไม่มีใบหูข้างหนึ่งทำให้ที่คาดตาหลุดลงมาทำให้เด็กเวรทั้งสามได้เห็นว่าดงซูไม่มีดวงตาแกมันบ้าหรือไงโดนขนาดนี้ยังไม่หลบไม่ร้องเจ็บแกมันตัวประหลาดโดยคำนั้นทำให้ดงซูย้อนไปวันวานที่แสนเจ็บปวดในขณะที่เขายังเยาว์วัยถึงแม้เขาจะตกลงมาจากต้นไม้เพื่อนๆก็ไม่ได้เข้ามาช่วยเหลือแถมยังหาว่าเขาเป็นตัวประหลาดนั่นเป็นเหตุผลที่ดงซูไม่กล้าเข้าสังคมประโยชน์คำว่าตัวประหลาดมันทิ่มแทงจิตใจเขาทำให้เขาร่ำไห้การเจ็บปวดทางร่างกายมันไม่เท่ากับอาการเจ็บป่วยทางจิตใจที่มีคนหาว่าเขาเป็นตัวประหลาดเป็นปมฝังใจที่เขาเองนั้นยังแก้ไขไม่ได้และแล้วณบัดนั้นหูของเขาก็มีปฏิกิริยาเขาไม่อาจสามารถควบคุมการฟื้นคืนชีพของร่างกายของเขาได้จู่ๆใบหูก็เรียกหาร่างกายของดองซูมันปฏิปต่อเข้าหากันราวกับว่าเนื้อเยื่อรู้จักที่มาที่ไปและประสานเข้ากันได้อย่างปาฏิหาริย์ซึ่งไอเด็กทั้งสามได้เห็นก็เกิดกลัวเพราะไม่รู้ว่าดงซูเป็นอะไรเลยได้แต่วิ่งหนีดงซูที่เจ็บปวดร่างกายอยู่ก็ไม่อาจวิ่งไล่ตามได้จนเด็กทั้งสามคิดว่าจะเอาเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจบอกว่าเจอชายตาเดียวพูดคุยจนเสียงดังทำให้นักเลงคนหนึ่งได้ยินเลยมาถามว่าเมื่อกี้พวกแกพูดอะไรวะเห็นอะไรมาซึ่งนักเลงคนนั้นก็เป็นลูกน้องของแก๊งมาเฟียใหญ่ที่ตอนนี้กำลังปรึกษากันว่าจะไล่ล่าดงซูเพราะว่าพวกมันนี่แหละที่เป็นคนลักพาตัวดงซูในค่ำคืนนั้นเพื่อขโมยอวัยวะแต่เมื่อรู้ว่าดงซูเป็นอะไรก็คิดสนใจเพราะหัวหน้าของมันอยากจะเจอตัวดงซูถ้าหมอเถื่อนคนนั้นพูดจริงแล้วก็เราเจอแจ็คพอตใหญ่เลยนะร่างที่มันไม่มีวันตายก็คือกองเงินเดินได้ใช่ไหมมิสเตอร์คิมหัวหน้าแก๊งมาเฟียได้พูดไว้อย่างนั้นซึ่งการสนทนานี้ก็มีการดักฟังของใครบางคนนั่นคือสาวแว่นที่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับ Connect คนที่ตั้งกระทู้ถามในอินเทอร์เน็ตว่าแบ่งปันข้อมูลกันด้วยนะต่อต้นเรื่องเธอกล้าเสี่ยงถึงกับวางเครื่องดักฟังในแก๊งมาเฟียก่อนที่จะร้องตะโกนว่าบิงโกตัดภาพมาที่ฮางดงซูในเย็นวันนั้นเขาได้เดินเตร่ในเมืองและได้เห็นว่าคนเปิดหมวกกำลังร้องเพลงด้วยความสนุกสนานเพลงมันเพราะดีจนเขาต้องเอ่ยถามว่าเพลงนี้พี่แต่งเองหรอชายคนนั้นก็ตอบว่าผมอะเอามาจากเน็ตอีกที่แต่ว่าผมเอามาร้องในเวอร์ชั่นของผมคิดว่าเพราะกว่าเยอะเลยซึ่งเพลงนั้นดงซูก็ไปหาในเน็ตก่อนจะจับกีตาร์แกะคอร์ดอยากเล่นตามได้บ้างโดยที่เขาก็ไม่รู้ว่าผู้ใช้ดวงตาของเขานั้นก็กำลังฟังเพลงนี้อยู่เมื่อทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันภาพทับซ้อนก็เกิดขึ้นทำให้ผู้ใช้ดวงตาเกิดปวดตาขึ้นมา ดองซูก็เห็นภาพเลือนลางทับซ้อนเข้ามาในหัวมันเจ็บปวดดวงตาจนเขาทำอะไรไม่ถูกก่อนที่ภาพนั้นจะเลือนหายไปดองซูเจ็บปวดมากมายเขาอยากรู้ให้ได้ว่าตาของเขาอยู่ไหนแต่แล้วกระทั่งบัดนั้นเองภาพในหัววันๆในอดีตก็หวนกลับมาตัวประหลาดเสียงที่ก้องอยู่ในหัวเขาในวัยเยาว์โดนหมู่เพื่อนหาว่าเป็นตัวประหลาดเลยไม่มีใครคบถึงแม้กระดูกกระเดี่ยวของเขาจะหักก็ไม่มีใครเข้ามาใส่ใจเพราะเห็นว่าร่างกายสมานได้เองก็หาว่าเขาเป็นตัวประหลาดเอาซะเขาในปัจจุบันเกลียดความเป็นตัวเองถึงขั้นทุบกระจกด้วยความไม่สบายใจแต่ชีวิตต้องดำเนินต่อเขาได้กลับมาที่ทำงานแล้วก็ได้เห็นว่าชั้นบนมีเอเวที่ลักพาตัวเขาดักรออยู่เขาเลยรีบวิ่งหนีตอนนี้เขาโดนล้อมไว้หมดทุกทางพวกมันมีอยู่มากมายเลยต้องเชื่อมั่นกับสองตีนสับตีนแตกวิ่งหนีให้ไกลในขณะการไล่ล่าก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งมาเห็นเข้าซึ่งเป็นผู้หญิงที่ดักฟังมาเฟียก่อนหน้านี้เลยวิ่งตามไปเพราะว่าอยากเจอตัวดองซูดองซูตอนนี้กำลังวิ่งหนีเอาชีวิตพยายามต่อสู้และหลบหลีกเอาตัวรอดไม่ต่างอะไรกับหมาจนตรอกแต่แล้วก็มีผู้หญิงคนนั้นมาช่วยเอาไว้มาทางนี้สิเดี๋ยวก็โดนจับหรอกดองซูไม่เชื่อใจผู้หญิงคนนี้เธอเป็นใครเป็นพวกมันหรือเปล่าไม่ทันจะเสวนาแก๊งมาเฟียก็ไล่ล่าตามมาผู้หญิงคนนั้นบอกให้ดงซูไปทางนี้ซึ่งดงซูก็ไม่มีทางเลือกเลยวิ่งไปตามเส้นทางแต่แล้วก็เจอเข้ากับทางตันซึ่งมีผู้หญิงคนนั้นดักรอเอาไว้ดงซูระแคะระคายว่าเธอเป็นใครทำไมต้องหลอกกันเป็นพวกเดียวกันสินะผู้หญิงคนนั้นก็กล่าวขอโทษทีฉันอยากเห็นกับตาและจ้องมองมาที่ตัวดงซูดูมีท่าทีดีใจที่ได้เจอกันสองต่อสองก่อนที่ยายนั่นจะควักมีดออกมาและฟันฉับไปที่เข่าของดงซูดงซูก็เจ็บแต่แผลเล็กน้อยก็สามารถสมานกลับเป็นดังเดิมทำให้ผู้หญิงคนนั้นดีใจร้องวู้เลยของจริงใช่ไหมเนี่ยเธอดูสนใจในตัวดงซูมากเจอตัวเขาเลยสินะแต่แล้วทันใดนั้นเองแก๊งมาเฟียก็วิ่งไล่ตามมาดงซูกำลังจะหนีแต่ทว่าผู้หญิงคนนั้นกลับผลักเขาตกจากที่กั้นร่วงลงมาอย่างสูงชันกระแทกรถที่อยู่เบื้องล่างกระดูกของดงซูหักอย่างเห็นได้ชัดแต่เขาก็พยายามลุกฝืนทนปะติดปะต่อร่างกายและวิ่งหนีต่อไปไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นต้องการอะไรทำไมถึงช่วยเขาแต่การช่วยแบบนี้มันเจ็บนะเว้ยตัดภาพมาที่อีกมุมหนึ่งของเมืองรถคันหนึ่งได้ขับเคลื่อนขึ้นมาบนตึกร้างซึ่งในรถบรรจุเหยื่อที่เขาได้ตามล่ามาซึ่งมันก็คือผู้ใช้ดวงตาของดงซูนามว่าโอจินซอกและมันก็กำลังสรรสร้างผลงานของตนในเช้าวันต่อมารุ่นน้องโอจินซอกได้เปิดโทรศัพท์เพื่อตามดูศิลปินของเธอตามประสาแฟนคลับทั่วไปและศิลปินของเธอก็ได้แนะนำเพลงหนึ่งที่แปะลิงก์เอาไว้ ซึ่งมันก็เป็นคลิปเดียวที่ดงซูและโฮจินซอกได้ฟังเมื่อคืนก่อนที่ผู้หญิงคนนี้จะได้เห็นงานศิลปะที่ถูกจัดวางเอาไว้ใจกลางเมืองนั่นคือศพรายที่สามกับคดีฆาตกรที่ตำรวจยังตามสืบไม่ได้ในที่เกิดเหตุนักสืบชเวก็มาตรวจสอบและเช่นเคยบนร่างของเหยื่อได้สลักตัวย่อ พี แอล เอาไว้ตัดกลับมาที่ผู้หญิงคนนั้นเธอเป็นรุ่นน้องของโอจินซอกและถามไถ่รุ่นพี่ว่าไม่ได้ข่าวเลยในช่วงรุ่นพี่ลาหยุดไปไหนมาหรอซึ่งโอจินซอกก็บ่ายเบี่ยงที่จะตอบมันเป็นเรื่องส่วนตัวนะเห็นได้ชัดว่ารุ่นน้องคนนี้กำลังชอบโอจินซอกอยู่เลยตามติดทุกฝีก้าวในช่วงพักเที่ยงทั้งสองก็ได้เดินเคียงข้างกันรุ่นน้องได้ทำเพลงหนึ่งขึ้นมาซึ่งเป็นเพลงที่เธอได้ฟังเมื่อเช้าทำให้โอจินซอกเกิดปวดตาและปวดหัวในเวลาเดียวกันอาการนั้นก็เกิดขึ้นกับฮาดงซูราวกับว่าบทเพลงนั้นเป็นจุดเชื่อมต่อของพวกเขาทั้งสองนั่นทำให้ฮาดงซูได้เห็นภาพทับซ้อนขึ้นมาอีกครั้งเขาเลยพยายามเก็บรายละเอียดถึงรูปปั้นที่อยู่เบื้องหน้างานศิลป์ที่ใหญ่โตเช่นนี้กับผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาไม่รู้จักเธอคือใครกันแน่ฮาดงซูได้แต่สงสัยเลยรวบรวมความคิดฮาดงซูก็นึกขึ้นได้ว่ารูปปั้นนั้นเขาเคยได้เห็นที่ไหนตอนที่ขึ้นรถไปเร่เก็บของมันอยู่ในเมืองที่เขาเคยผ่านตัดภาพมาที่นักสืบชเวตอนนี้ลูกน้องของเขาได้มาแจ้งข่าวว่าคดีรูปปั้นมีคนกล่าวชื่นชมในอินเทอร์เน็ตไม่ได้มีแค่คนเดียวแต่มีทั่วโลกเลยเพราะว่าถึงแม้นี่จะเป็นการฆ่าคนแต่ศิลปินหลายท่านก็ชื่นชมว่าผลงานในวิจิตรศิลป์ดูงดงามอย่างอธิบายไม่ได้ฉันอดไม่ไหวที่จะได้เชยชมผลงานต่อไปนั่นทำให้นักสืบชเวถึงกับกุมขมับบ้าเอ้ยเรื่องแบบนี้มีคนชมเชยด้วยเหรอโลกนี้มันวิปริตไปหมดแล้วตัดภาพมาที่ฮาดงซูวันนี้เขาก็ได้ใช้ชีวิตตามปกติแต่แล้วภาพทับซ้อนมันก็กลับมาทำให้เขาได้เห็นสมุดโน้ตที่เขียนถึงรายละเอียดมากมายเกี่ยวกับงานศิลปะและลายเซ็นตัวย่อ พี แอล เขาเลยตามค้นในอินเทอร์เน็ตพิมพ์ว่าศิลปะศพทำให้ได้เห็นถึงรูปปั้นที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ทำให้เขารู้เลยว่าคนที่ใช้ดวงตาของเขาอยู่เป็นฆาตกรนั่นทำให้เขายิ่งหวาดกลัวตัดกลับมาที่นักสืบชเวเขาที่ทำงานจนดึกดื่นๆพยายามหาข้อมูลดูเรื่องราวต่างๆนานาและในแล็ปท็อปก็ได้เปิดภาพเหตุการณ์วันที่ลงพื้นที่ในคดีแรกมีผู้ชายคนหนึ่งที่เขาต้องสงสัยชายที่ปิดตาข้างขวาแล้วจู่ๆเลือดกำเดาของเขาก็ได้ไหลออกมาเป็นสัญญาณถึงเบาะแสและผู้ต้องสงสัยเลยใช้ให้ลูกน้องตามสืบเรื่องชายคนนี้ดองซูกำลังตกอยู่ในอันตรายโดยที่เขาก็ยังไม่รู้ตัวในเช้าวันต่อมาฮาดองซูก็ได้มายังใจกลางเมืองณจุดที่มีรูปปั้นใหญ่โตภาพที่เห็นในนิมิตเพื่อตามหาดวงตาอีกดวงที่หายไปและแล้วตอนที่หนึ่งก็ได้จบลงเป็นยังไงบ้างครับสำหรับตอนแรกชอบไม่ชอบยังไงอย่าลืมคอมเมนต์กันมาตอนที่สองจะมาในไม่ช้าเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย